โรงเรือนเลี้ยงไก่ระบบ evap รายวิชาการผลิตไก่เนื้อจัดทำโดยนักศึกษาระดับ ปวส 2 สาขาสัตวศาสตร์ อาจารย์ประจำรายวิชาอาจารย์กฤษณะ บุญโยม วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ระบบ Evaporative Cooling System คือโรงเรือนแบบปิดที่ใช้หลักการทำความเย็น จากการระเหยของน้ำ โดยดึงอากาศร้อนภายนอกที่มีความชื้นต่ำเข้าผ่านแผ่นทำความเย็น ที่เปียกน้ำ แล้วใช้พัดลมดูดอากาศร้อนภายในโรงเรือนออกไป ทำให้อากาศในโรงเรือนเย็นลงมีความชื้นสูงขึ้น และหมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์ได้สม่ำเสมอช่วยลดความเครียดจากความร้อนของสัตว์เพิ่มผลผลิตประหยัดพลังงานและป้องกันโรคระบาดได้ดี โดยจะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ และตัวควบคุมการทำงานของพัดลม โดยอัตโนมัติเมื่ออากาศภายในโรงเรือนสูงกว่าที่ต้องการและควบคุมการทำงานของหลอดไฟและฮีเตอร์ให้ความอบอุ่นเมื่ออากาศหนาว เมื่อพัดลมทำงานอากาศจะถูกดูดออกไปทำให้ภายในโรงเรือนเกิดความกดดันอากาศ เป็นลบความกดดันของบรรยากาศที่อยู่ภายนอกโรงเรือน จะกดดันให้อากาศไหลเข้ามาในโรงเรือนผ่านทางช่องเปิดซึ่งติดตั้งแผ่นระเหยน้ำ cooling pad แล้วไหลผ่านไปสู่พัดลมดูดอากาศความกดดันของอากาศเป็นลบที่เกิดขึ้น จะทำให้อากาศถูกกดดันและไหลผ่านภายในโรงเรือนไปอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องกัน เรียกว่าปฏิกิริยาอุโมงค์สิ่งสำคัญ จึงอยู่ที่ต้องมีปริมาณลมมาก พอที่จะพาความร้อนและความชื้นออกไปจากโรงเรือน และลมต้องมีความเร็วที่เหมาะสม ช่วยให้เกิดความเย็นสบายนอกจากนั้น การควบคุมการทำงานของพัดลม และปั๊มน้ำต้องเป็นไปอย่างถูกต้องด้วยสำหรับการให้น้ำและอาหาร จะเป็นระบบให้อาหารอัตโนมัติ โดยอาหารจะถูกจัดเก็บไว้ในไซโลสำหรับเก็บอาหารแล้ว จะลำเลียงอาหารผ่านท่อที่ติดตั้งไว้ไปยังถาดอาหารตามเวลาและปริมาณที่ตั้งค่าไว้ โดยให้มีอาหารเพียงพอตลอดเวลาแต่ไม่ล้นจนเกินไป สำหรับการให้น้ำจะมีการติดตั้งจุกน้ำสลับกับถังอาหาร โดยจะติดตั้งให้ไก่ดื่มน้ำได้ในมุม 45 องศา โรงเรือนไก่ระบบ Evaporative Cooling มีประโยชน์หลักคือช่วยควบคุมอุณหภูมิ และความชื้นให้คงที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของไก่ ป้องกันโรคและแมลง ลดความเครียดจากความร้อน เพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพการเปลี่ยนอาหาร ไก่โตเร็วขึ้น ประหยัดพลังงาน เมื่อเทียบกับแอร์ และเลี้ยงไก่ได้หนาแน่นกว่าทำให้ฟาร์มมีผลกำไรมากขึ้น ต่อจากการมีระบบฟาร์มที่ดีเรายังจำเป็นต้องมีการรับรองมาตรฐานฟาร์มเพื่อเป็นสิ่งยืนยันว่าผลผลิตของเรามีคุณภาพ ดังนั้นเกษตรกรจำเป็นต้องทำการยื่นขอการรับรองมาตรฐานฟาร์ม โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้ประกอบการยื่นคำขอต่อสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด 2. สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทำการตรวจประเมิน 3. คณะกรรมการพิจารณาการตัดการให้การรับรอง 4. ออกใบรับรองโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด หากเรามีทั้งด้านการจัดการฟาร์มที่ดีจะทำให้ผลผลิตที่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และยังถือเป็นการยืนยันได้ว่าฟาร์มของเรามีผลผลิตที่มีคุณภาพ และลดความเสี่ยงขาดทุนอีก ทั้งจะทำผู้บริโภคยังมั่นใจในผลผลิตของเราได้ครับสำหรับวันนี้พวกเรานักศึกษาระดับ ปวส 2 สาขาสัตวศาสตร์ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ